กำลังเดินนะคะ หาที่นั่ง <laughs> หิวมาก แต่ไปซื้อไอติมมาก่อนทำไมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> Hi สวัสดีค่ะ สวัสดีบลิงทุกคนนะ ได้นั่งแล้ว เย่ ตอนนี้ก็ตามชื่อคลิปวิดีโอเลยนะคะ เราจะมาแกะกล่อง Square Up กัน ซึ่งเราก็แกะไปแล้วรอบหนึ่ง <laughs> ตอนแรกนะคะ อยากจะทำเป็นแบบว่า ความรู้สึกแรกที่ได้แกะแล้วก็ได้ลุ้นกันเนาะว่าเราจะได้การ์ดสุ่มของใคร แต่ว่าวันนั้นฝนตกอะค่ะ แล้วก็มันเปียกหมดเลยอะ ชุ่มเลยอะ เราก็เลยต้องแกะออกนะ เพราะว่ากล่องยู่เลยกลัวว่าของข้างในมันจะได้รับความกระทบกระเทือน <laughs> ก็เลยต้องแกะนะคะ มันก็ไม่ลุ้นแล้วอะ เพราะว่ารู้แล้วนะ อันนี้เป็นของแถมนะคะ เป็นรูปสามรูป แล้วก็จะมีอะไรอะ โปสเตอร์อันใหญ่นะคะ เป็นสองด้านอีกอันหนึ่งเก็บไว้บ้าน เราจะเริ่มจากอันนี้กันเลยนะคะ Black Version ที่ชอบมากๆ น่ารักมาก สมกับความเป็น Blackpink จริงอะเวอร์ชันนี้นะคะ คือเราก็ชอบสีชมพูนะ แต่มันชมพูเกิน มัน มันชมพูหมดเลยอะ <laughs> สวยมากนะ แต่ประเด็นคือจะดึงขึ้นยังไงเนี่ย มีมือเดียวนะคะ โอ๊ย ใช้มือถือถ่าย นี่ แอบแกะนะคะเมื่อกี้ <laughs> ไม่ถนัด อันนี้ที่เราเห็นอยู่ก็คือ Lyrics Paper นะคะ สวยเนาะ ภาพมันจะเป็นเหมือนแบบการ์ดสามมิติอะนะคะ ที่เหมือนไอ้สี่เหลี่ยมอันเนี้ยมันลอย ลอยอยู่อะ แต่ในกล้องไม่เห็นนะ เห็นไหม มันสวยมากเลยอะ แต่จะทำไงให้เห็นดี อันนี้คือเราแอบเฟลนิดนึงนะคะ ตรงที่ว่ามันเปื้อนอะ เห็นรอยไหมคะ สังเกตมุมบนนะ อันนี้เราไม่รู้นะว่ามันมาจาก วาย จี แล้วมันเปื้อน หรือว่ามันเปื้อนเพราะว่าเพจที่เขา พรีออเดอร์มาด้วยแล้วเขาแกะแล้วมันเปื้อนหรืออะไรไม่รู้นะ ข้างในก็เป็นเนื้อเพลง โอ้ ลำบาก มีมือเดียวนะ ลำบากมากเลย อ่า มี Forever Young ด้วยนะคะ ตามลิสต์เพลงไปแล้วก็ด้านหลังเนี่ยสวยมากนะคะ เป็นสายฟ้าเรืองแสงสีชมพู น่ารักอ่ะ ชอบแพ็กเกจเขามากเลยนะคะ อ่า พักไว้ โอ้ โอ้ย พักไว้ก่อน โทษทีนะคะ ต่อไปอันนี้คือ อ่า โฟโต้บุ๊กค่ะ โฟโต้บุ๊ก ชอบมาก เป็นของที่ชอบที่สุดเลย เดี๋ยวเราจะแกะการ์ดข้างในให้ดูก่อนไหม น่ารักเนอะโอ้ หยิบยังไงเนี่ย อันนี้นะคะเป็นการ์ดของลาลิสา ซึ่งอันนี้เป็นการ์ด photo ธรรมดาใช่ไหม ด้านหลังก็เป็น ลายมือของลาลิสจังนะคะ อ่านไม่ออก <laughs> ใครอ่านออกมั่งอะ ช่วยแปลให้หน่อยนะคะ อ่านภาษาเกาหลีไม่ออก ทำไมเขาไม่เขียนเป็นภาษาอังกฤษเนาะ แล้วอันต่อไปก็เป็นของลาลิสอีกแล้ว <laughs> ไม่อยากจะบอกว่าเราขี้โกงมากๆนะคะ นี่ เดี๋ยวหยิบให้ดูก่อนนะคะแป๊บนึง อันนี้เป็นเซลฟี่การ์ดนะคะ สวยมากอะ น่ารักมาก เออ อยากจะกรี๊ดนะคะ ตอนเห็นครั้งแรกที่รู้ว่าได้ลิสเนี่ย โห กรี๊ดเลยอะ ดีใจมากนะคะ ด้านหลังก็เป็นลายเซ็น น่ารัก <laughs> พักไว้ก่อน จริงๆแล้วเนี่ยคือมันเป็นการ์ดสุ่มนะคะ แต่ว่า บีอะพีดีไปกับเอ่อร้านที่เขารับ พรีออเดอร์เนาะ แล้วเขาก็ให้เลือกได้อะว่า เราจะเลือก member คนไหนแบบจะเลือกแบบแกะกล่องหรือเปล่าหรือว่าไม่แกะนะ แต่ก็เลือก เป็นลาลิสมาให้เขาแกะให้นะคะ เพราะกลัวว่าเราสุ่มเองแล้วเราจะไม่ได้ลาลิส อยากได้ลิซ่า นี่น่ารักมาก มีลายเซ็นแล้วก็ ลายมือ ได้คู่เลยนะ ดีใจมากๆเลยอะค่ะ ต้องขอบคุณเพจด้วย <laughs> ส่วนอันนี้ก็จะเป็นรูปเซต สี่คนเนาะ สวยมากเลยนะคะ แต่ละคนนี่ มีความเป็นนางแบบสูงมากๆ อันนี้ไม่รู้ว่ามันคืออะไรอ่ะ มันคล้ายโปสการ์ดปะ ไม่รู้สินะ แต่สวยมากนะคะ ชอบการออกแบบมากๆเลย น่ารักมากเลยอ่ะ แต่ทำไมแสงมันเข้านะคะ มองไม่เห็นเลย เบลอร์อะ ลองตั้งดูก่อน เห็นไหม แสงมันเข้านะคะ ไม่เห็นเลยอ่ะ กล้องก็ไม่โฟกัส <laughs> ลำบากจริงๆ น่าถามอ่ะ ต่อไปก็เป็น ซีดี เราชอบซีดีมากเลยนะ ตรงไอ้เนี่ย ตรงกลางมันอะ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไอ้ปุ่มที่กดแล้วมันจะเด้งออกมา มันจะเด้งไหม ไม่ ไม่รู้เลย ไอ้ปุ่มตรงกลางอะ เขาทำเป็นเหมือน นิ่มๆอะนะคะ เห็นไหม มันเหมือนมันเป็นปุ่มนิ่มๆอะ เออ สวยอะ คือเขาใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆเนาะ อันนี้ก็เป็นของที่สั่งจาก อัลบั้มแล้วเราก็จะได้มา แล้วก็มาดูของแถมกันบ้างนะคะ จากร้าน ก็จะได้เป็นการ์ดลลิสาอีกแล้ว <laughs> อันนี้ของแถมนะคะ จากร้านที่พี ดีงาม โอ้ กล้องไม่โฟกัส เห็นไหม อ่า โฟกัสแล้ว สวยนะคะ โปสเตอร์เขาก็จะภาพสีประมาณนี้แหละค่ะ แต่แผ่นใหญ่มากนะ เก็บไว้บ้าน อันนี้เป็นการ์ดสีช่องของ โรเซ่นะคะ เป็นอันดับสองที่เราเลือกไว้ member ที่อยากได้รูปมากที่สุดนะ ดีใจมากนะที่ได้ list ส่วนนี้เป็นรูปแบบสีช่องนะคะ ของ Square Up Countdown Live ซึ่งอันเนี้ยเราก็ดูเหมือนกัน <laughs> ตอนนั้นทำงานอยู่แล้วก็หลับนะคะ แล้วก็ตื่นมาที เอ้า มี Countdown ด้วยเหรอ แล้วเราก็ได้ดู เอ็ม วี ครั้งแรกตอนที่ใน Countdown นั้นเลยอะ นี่ของทั้งหมดนะ เราพีไปนานมากอะ อันนี้ โอ้ ไม่ถนัดเลย เนี่ยทุกคนดูสิ มันเปื้อนนะ เห็นไหม เปื้อนอะไรไม่รู้อะ อันนี้ก็เป็นโฟโต้บุ๊กนะคะ ให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะคะ เขาถ่ายได้ไหม มันจะติดลิขสิทธิ์ไหม ตอนที่ได้มาเนี่ย กรี๊ดอันนี้มากที่สุดเลย เพราะว่าชอบดูรูปของสาวๆเนาะ โอ้ย เนี่ย มันเปื้อนมากเลยนะคะ ไม่รู้ว่ามันเปื้อนอะไรอะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะร้าน น่าจะเป็นเพราะร้านแน่เลยอะ นี่ก็เปื้อนนะ สังเกตดู เห็นไหม ไม่ทราบว่ามันเปื้อนมาอยู่แล้ว หรือว่าเขาทำให้มันเปื้อน แล้วมันเช็ดไม่ออกอันเนี้ยคือสิ่งที่เฟลมากเลยอะ รู้สึกแย่เลยอะ เดี๋ยวเรียงของก่อน <laughs> ไม่รู้จะเรียงยังไงดีลำบากนะคะ ข้าวก็วางมาแล้วยังไม่ได้กินเลย นี่ค่ะก็จะเป็นของทั้งหมดที่เราจะได้ ซึ่งอันนี้มีฟรีมาตั้งแต่ต้นมิถุนายนนะคะ แล้วก็เพิ่งได้ต้นกรกฎาคมตั้งแต่ตอนที่เพลงยังไม่ได้อะไรเลยอะ แต่เราก็สั่งไปแล้วนะคะ นี่คือของทั้งหมดที่ได้มานะคะ ในราคาทั้งหมดเนี่ยก็ เจ็ดร้อยมั้งคะ รวมค่าส่ง ซึ่งจริงๆนะคือราคาซีดีนะ ไม่รวมของแถม อันนี้ก็โฟโต้บุ๊กนะคะ คือของที่เราจะได้ ถ้าเราซื้อนะคะ ก็จะมีเนี่ย สามรูปนี้นะคะ ก็คือจะเป็นการ์ดสุ่ม อันนี้เป็นการ์ดเซลฟี่ แล้วก็จะเป็นรูปเซตรวมนะคะ ตอนแรกก็คิดเหมือนกันนะคะ ว่ามันแพงไปนิดนึง เพราะว่าปกติก็ซื้อของในบ้านเราก็สองสามร้อยนะคะ ซีดี แต่พอเห็นของแล้วคุ้มค่าสวยมากๆ แบบใส่ใจทุกรายละเอียดเนาะ ชอบมากๆนะคะ วันนี้ก็ขอไปกินข้าวก่อนนะคะ หิวมากเลย หวังว่าจะ enjoy กันนะคะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย
Romance like the old times, wanna slow dance when it's showtime. Just me and you, and the slow jam that we both like. That playlist my favorite, so play it. But baby, F a love song, I need you to say it. Say it.